น้องพิมพ์เคยพามาหรือไม่พี่พรหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยดิ
เพิ่งมาครั้งแรก
แต่ ครานี้น้ำลดลงเยอะอาจจะไม่สวยเท่าใด เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันตรงนู้นก่อนแล้วจะ
อืม
ไปเล่นน้ำกันตรงนู้นนะ
ได้สิ
พี่พรหมถอดด้านบนแล้วหรือ
ใช่
โอ้
ข้าถอดแล้ว
เราเพิ่งสังเกตมิน่าแลดูแปลกตายิ่งนัก ที่แห่งนี้ น้องจักมาบ่อยๆชอบมากับท่านพี่และน้องทิพย์
อืม
สวัสดีเราหญิงเพชรเองแล้ววันนี้เราเดินทางมาที่ริมห้วยและไม่ใช่ริมห้วยที่ไหนนะแต่จะเป็นริมห้วยใกล้ๆบ้านเรา ทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่าเราพาผู้ใดมาและใช่วันนี้เราจะพาพี่พรมมาเล่นน้ำ กันสองคน เรา ไม่เคยพาพี่พรมมาเที่ยวแถวนี้เลยแต่ก็ ที่นี่ไม่ไกลจากบ้านเรานะเลยอยากจะพาเขามาเที่ยวเสียหน่อยวันนี้พี่เขามาเยี่ยม เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันตรงนู้นแต่เด็กๆอาจจะเยอะเสียหน่อย พี่พรหมน่าจะมีที่เล่นแล้ว เวลานี้เด็กเขาเลิกเรียนแล้วเด็กเลิกเรียนใช่หรือไม่เขาก็จะมาเล่นน้ำอย่างนี้ทุกๆวันเลย และช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกน้ำเริ่มลดน้อยลงแล้ว ทำให้น้ำไม่ค่อย ลึกสักเท่าใดเด็กๆเลยมาเล่น เดี๋ยวเราไปกันเถอะพี่พรมรอเราอยู่ ตรงนี้ละ น้องพิมพ์เคยพามาหรือไม่พี่พรหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยดิ
เพิ่งมาครั้งแรก
แต่ ครานี้น้ำลดลงเยอะอาจจะไม่สวยเท่าใด เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันตรงนู้นก่อนแล้วจะ
อืม
ไปเล่นน้ำกันตรงนู้นนะ
ได้สิ
พี่พรมถอดด้านบนแล้วหรือ
ใช่
โอ้
ข้าถอดแล้ว
เราเพิ่งสังเกตมิน่าแลดูแปลกตายิ่งนัก ที่แห่งนี้น้องจักมาบ่อยๆ ชอบมากับท่านพี่และน้องทิพย์
อืม
พี่พรมเคยเจอน้องทิพย์แล้วใช่หรือไม่
สวยดี ข้าเคยเจอแล้ว
เขาเป็นคนรักของท่านพี่
อืมใช่ เขาน่ารักดี
ใช่ ตรงนี้แหละที่น้องจักมาประจำ แต่น้ำไม่มีแล้ว น้ำลดลงไปเยอะเลย
นะ เออ
นั่นแหละ
ก็สวยดีนะ
ใช่ และมีคนมาทำเป็นบ่อน้ำด้วย
มนุษย์เขาทำใช่ไหม ใช่
น่าจะเด็กๆที่นี่เป็นแน่
และฝั่งนู้นคืออะไรเหรอ
ฝั่งนู้นหรือ น่าจะ
ใช่
อ๋อ เขาเรียกว่าแคมปิ้ง ที่ตรงนั้นเราไปไม่ได้
ปิ้ง
เขามีเจ้าของ
อืมแคมปิ้งคืออะไรเหรอ
หากไป
ให้มนุษย์มานอนใช่ไหม
ใช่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 
อืม
แต่ที่ตรงนี้นอนได้ฟรี ตรงนู้นมีได้
และมนุษย์เขาทำอะไรเนี่ย
เออเราถ่ายให้ดูไม่ได้
เก็บ
อ๋อ ตาเขาน่าจะ
เก็บหิน
ใช่เก็บหินและทำทางน้ำ
อืม
เดี๋ยวน้องถ่ายให้ดู เอ้ย เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนิดหน่อย อะ อย่างนี้ลุงเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอาจจะลงมากไม่ได้ งั้นเราไปฝั่งนู้นกันเถอะพี่พรม
ได้ ที่นี่มันร่มรื่นดีนะสวยดี
ใช่ ที่ตรงนี้แลมีต้นไม้ใหญ่เยอะมากๆ
ใช่ และยิ่งเพชรมาบ่อยเหรอ
เรามาบ่อย
อืม
เราไม่ค่อยได้ออกไปที่อื่นหรอกท่านพี่
อืม
แต่จะมีอีกที่หนึ่งนะที่สวยมากๆเช่นกันเขาเรียกว่าแก่งส้มแมว แต่ที่นั่นคนจักเยอะมาก
เป็นแมว อืม
มิกล้าไปสักเท่าใด
ตาก็อยากไปสักครั้งหนึ่งพาไปได้ไหม
ได้สิได้สิเดี๋ยวจักชวนน้องพิมพ์และน้องๆไปด้วยกัน สนุกนะที่นั่นและมีน้ำสวยมากๆเลย
อืม
เด็กๆเล่นกันเยอะเต็มไปหมด
เด็กๆเต็มเลย
ใช่
ที่นี่สวยดีนะ
ใช่ เห็นหรือไม่มีผู้ใดรอเราอยู่
อันนี้ทีมเหรอ
ใช่ <laughs> อยู่ตรงนั้นไงอยู่กับน้องใหม่
แล้วนั่นใครอะที่ เป็นที่
น้องใหม่น้องใหม่และเป็นเด็กๆที่อยู่ที่บ้าน
น้องไม่ ป้าเคยเจอไหมเนี่ย ป้าลืมเลย
น่าจะเพราะด้วยทางไกลเลยทำให้ มองไม่เห็น
อืมเด็กๆเยอะมากเลย
ใช่ <laughs> เราไม่ได้มากับพี่พรหมสองคน
นะ
เรามากับน้องใหม่ พี่พรหม น้องพิมพ์และเรา แต่น้องพิมพ์ดูน้องดอกไม้อยู่ตรงนู้น ตรงนู้นเราถ่ายให้ดูไม่ได้ เด็กๆและถอดเสื้อกันทำให้เรามิสามารถ ถ่ายลงได้ เลยจะพาพี่พรหมและน้องพิมพ์ไปเล่นน้ำตรงนู้นตรงใกล้ๆ
ตรงนี้น้องพิมไม่ได้ จริง
ที่นี่เนี่ยพี่เพชรพามาไง
พี่พรหมบอกว่าอยากจะให้น้องพิมพ์พาไปเที่ยวแก่งส้มแมว
พี่บนเนี่ยไปเที่ยวแกงส้มแมวเหรอ
ใช่ที่ไหน
นู่น
ไปตรงนั้นไงน้องพิมพ์ที่เราเคยไปนั่งกินและส้มตำกัน ที่มีและต้นไม้ใหญ่
อ๋อ
ใช่น่าจะเงียบแต่พรุ่งนี้วันเสาร์หากเรามิไปตอนเช้าคนจะเยอะมาก
ไป
วันเสาร์และอาทิตย์คนที่นั่นเยอะมากๆเขาขึ้นมาเที่ยวกัน
พรุ่งนี้ไปไหม
แล้วแต่น้องพิมพ์หากไปเดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยว
หรือน้องพิมพ์อยากจะไปกับพี่พรมหรือไม่
เดี๋ยวพี่ไปด้วย
ได้
เดี๋ยวหนูพาไปเที่ยว
ได้ปะ แต่วันนี้เราเล่นน้ำใกล้ๆไปก่อนเถิด
เรื่องนี้พอแล้วมั้ง
ตรงนี้
นะนะ
ไปเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันตรงนี้ ทุกคนอยากจะให้เราพาพี่พรมมาเล่นน้ำเราพามาแล้วนะ แต่เรา <laughs> มีน้องๆมาด้วย มีต้องห่วง
คุณสวยเหรอ
บ้านข้า ใช้หนึ่งที่จริงก็ยังมีเพิ่ม มันเองเหรอ
ตรงนี้ดีหรือไม่น้องพิมพ์ที่มีต้นไม้
ดีดี
โล่งๆเสียหน่อย
สวยด้วย อันนี้สวย
ตะไคร่น้ำแลเยอะมาก ตรงนี้ และที่จริงจะมีน้ำนะ แต่ ตอนนี้น้ำลดอย่างที่เราบอก ทำให้ลำห้วยเหลือแค่นี้
น้ำลดเยอะมากสุด
ใช่ น้องพิมพ์นี่กินได้หรือไม่
ใบบัวบก
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะเก็บไป กินกับน้ำพริกเสียหน่อย งั้นเราขอเก็บสักประเดี๋ยว พี่พรมรอประเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราขอเก็บเสียหน่อย
กินได้เหรอ
กินได้คุณผมนะ
น้องพิมพ์แลใบใหญ่ก็กินได้ใช่หรือไม่
อืม
กินได้หมดพี่เพชร
เด็ดเยี่ยงไร
เป็นแบบนี้
อ้อ
ข้าช่วยเก็บนะ
ได้
ข้าไม่รู้ว่ามันกินได้เลย
กินได้พี่โฟม
อืม เมนูบ้านเองเหรอ
มันเป็นเหมือนผัก
ผักชนิดหนึ่งใช่ไหม
ถ้าแบบคนที่ เรียกไงอะ แก้ช้ำในได้แบบเนี้ย
อืม
แก้พกช้ำใช่หรือไม่
ใช่พี่โฟใช่พี่เพชร
อืม
ไม่รู้ว่ามันกินได้
งามงามมากเลยนะแลใบงามมากๆเรามาตั้งหลายคราเพิ่งจักเห็น
ปกติตรงนี้มันมีน้ำไงพี่เพชร
อ๋อ
อืม ข้าออกมาจากบ้านเมืองข้ามีความสุขนะ
พี่ผมดีใจไหม
ดีใจดีใจ ข้าอยู่ในบ้านเมืองข้าต้องทำงาน ช่วยพ่อช่วยแม่
อืม เป็นคนดียิ่งนักและช่วยพ่อช่วยแม่
ดีแล้วพี่ผม
พอแล้วหรือไม่น้องพิมพ์
พอแล้วพี่เพชร
เราจะไปทำน้ำพริกกัน ไปได้หนึ่งมื้อแล้ว
นะ
ดูสิ โอ้งามมาก มาเดี๋ยวเราถือให้ ไปเราไปเล่นน้ำกันเถิด เด็กๆเล่นน้ำกันเสียงดังมากๆเลย
บ้านข้าหินตรงนี้เขาใช้ขีดไฟนะ
ใช่เหรอ
ใช่ เอาไว้ขุดปูน
นี่ไงพี่ผมมันเล่นน้ำตรงนี้
น้ำเย็นมากเลย
น้ำใสไหม
ใส แล้วฝั่งนี้อะไรมันต้นอะไร
อ๋อนี่เหรอ
ใช่มันคือ
หนูก็เรียกไม่ถูก มันคือต้นอะไรไม่รู้อ่ะ
เออสูงเลยนะ
เนี่ยเหรอ
มันเป็นต้นเล็กๆอ่ะเป็นต้นยาวเลย
เนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นต้นหมาก
มาก
ใช่หมากที่คนแก่ๆเคี้ยวบ้านที่ผมไม่มีคนกินหมากเลย
อืม ไม่มีต้น
อ้าว
น่าจะเก็บในป่าหรือไม่
ใช่โอเค
นี่ไงพี่ผมต้นหมาก
ใช่โอเค
น่ะใบพลูที่ใช้กินกับหมาก
น้องพิมพ์มาใบพลูนั่นของผู้ใดหรือ
ใช่ของเยอะ
เขามีเจ้าของ พี่เพชรพี่หนึ่งคนเรียกหนูนะ
น้องดอกไม้หรือไม่ น้องดอกไม้อยู่ตรงนี้ต้องดอกไม้ใหม่
แต่มีคนเสียงเรียกอยู่ใกล้ๆแค่ตรงนี้เลยนะ
ใช่
หรือว่าหนูหูฝาด
น่าจะไม่มีหรอก เราแช่น้ำเสียดีกว่า ร้อนนิดนะ โอ้สบาย แต่น้องพิมไม่เล่นน้องพิมนั่งเราจับประเดี๋ยวก็ได้
ไม่เป็นไร หนูจะเล่น หนูว่าจะเล่นแต่น้ำมันเย็นค่ะมันจะไม่ไหว
ใช่ น้ำใสมากเลย
พี่พรมไม่เล่นน้ำเหรอ
หากพี่พรมเล่นน้ำจะเอาชุดที่ใดให้พี่พรมเปลี่ยน
บ้าน บ้านบ้านมีชุดใส่
แต่ให้ใส่เสื้อหนูก็หนูเสื้อผู้หญิง
ไม่ดี
ไม่ใช่เพราะว่าหนูเป็นผู้หญิง
ใส่ของพี่แฟรงก์ก็คงไม่ได้
ใช่
พี่แฟรงก์ตัวเล็ก
เพราะว่าพี่ผมตัวใหญ่ ไม่เป็นไรพี่พรมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตลาดนะ
ตลาด
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้พาพี่พรมไปตลาด
แรงน้ำเหมือนไม่แรง
แต่แรง
แต่ก็แรง
เอาเอาพี่พรม เอาพี่เพชร ทันไหมเนี่ย
ชอบเลย
พี่ผมไม่เล่นน้ำอ่ะเปียกหมดแล้วน่ะ
ไม่เป็นไร
แต่กางเกง พี่แสงมีอยู่ แต่ถ้าเป็นเสื้อพี่แสงไม่มีให้
เหรอ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อพรุ่งนี้
ดีนะเราจับทัน
ดีไม่ไหลไปนู่น
หากไปนู่นเราคงจะ
น้ำมันไม่แรงนะแต่แรงมาก
ต้นที่นี่กินได้ไหม หรือ
นี่เหรอ แต่ว่า อะไร กินได้พี่โฟม แต่ว่าพวกหนู
ไม่กิน
ไม่ค่อยกินมันเหมือนกินแล้วมันคันคอ
คันคอ
ใช่พี่เพชรบาง ถ้าทำไม่เป็นนี่มันพังโต
น้องพิมนี่ตัวละตัวหรือสิ่งใดลิงหรือ
ไหน ไหน อ่ะ เนี่ยนะไม่ใช่มันเป็นเหมือน
สาหร่ายไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
มันเป็นเหมือน ตะไคร่ เรานึกว่าเป็นลิง เอ้ย ข้างบน เด็กเยอะมาก
ใช่
เราเล่นตรงนี้ก็ได้ ส่วนข้างล่างก็น้ำก็ลึกแล้ว
ใช่ตรงนู้นน้ำลึกมาก
ใช่ ดูเขามาหาฟืนพี่เพชร
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อของที่นี่ของคุณเขาใช่หรือไม่
ใช่แต่ว่า เขาเป็นผู้หญิง
ใช่พี่เบนเขาเป็นผู้หญิง ดูเขาแข็งแรงมากเลยพี่เพชร
ใช่
เขาหาฟืนแบกฟืน
เราไปช่วยเขาดีหรือไม่ น้องพิมรู้จักหรือไม่เราก็รู้จัก
หนูไม่รู้จัก
เราพูดไม่เป็นด้วย
เราไปช่วยถามไหม
น่าจะถึงแล้ว <laughs> กว่า
อ่า
อืม
เราจะตกลงกันได้
บ้านเขาน่าจะอยู่แค่ตรงนี้พี่เพชรเนี่ยตรงนี้ก็เป็นบ้านแล้ว
อ๋อใช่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 
เพราะว่าถ้าไกลก็ลูกเขาไม่น่าให้มาหาหรอก
อืม
แต่ว่าคนแถวนี้แข็งแรงมากเลยนะพี่เพชร ใช่ อ่า มีลุงคนหนึ่งแต่ว่า เขาอยู่ข้างในเนี่ยเขาแก่แล้วนะเขาอายุ90 ปีแล้วแต่ว่าเขาก็ยังเดินแบบ
เด็กก็คือ
ใช่เขายังออกกำลังกายแหละเขา90แล้วอ่ะ
แล้วยิ่งวัยรุ่น บรรยากาศดีมาก งั้นเรากลับกันเลยดีหรือไม่เด็กชักจะเริ่มมาเริ่มเยอะแล้ว
เด็ก ใช่พี่เพชรเด็กมาเยอะมาก พี่ผม
ไปงั้นเรากลับกันเถอะ
กินเออ น้องพิมอ้วนนะกินเยอะ
อื้อหือพี่ผม
เดี๋ยว แน่น
พี่ผมพูดไม่น่ารักเลยอะพี่เพชร พี่ผมบอกว่า
น่ารักจริง
หนูอ้วนไปให้ลด เดี๋ยวหนูจะออกกำลังกายเลยพี่ผม
งั้นแล้ววันนี้เรา พาพี่พรมมาเล่นน้ำตามที่ทุกคนบอกแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องพิมจะพาพี่พรมไปตลาดและไปซื้อของ ทุกคนอย่าลืมไปดูช่องน้องพิมด้วยนะ วันนี้เราไปละ บ๊ายบาย